สวัสดีนะครับทุกท่านผมอาจารย์เสกนะครับ วันนี้จะมาชวนคุยนะครับ เกี่ยวเรื่องของเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคม แล้วก็ภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ มุมมองท่านนะครับนะท่านคิดว่าศักยภาพนะทางสติปัญญาของจีนและอินเดียเนี่ยอ่อนแอจริงหรือเปล่านะครับ พอดีการประชุม G20 ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็มีถ้อยแถลงการร่วมนะระหว่างชาติต่างๆที่เข้าประชุม G20 ทั้งฝั่งตะวันตกนะครับจีนและรัสเซียแล้วก็อินเดียด้วยนะครับ ก็เป็นถ้อยแถลงกลางๆออกมานะครับก็สร้างความพึงพอใจนะให้กับเรียกว่าแทบทุกฝ่ายแล้วกันนะทั้งฝ่ายตะวันตก ที่นำโดยสหรัฐนะครับแล้วก็พันธมิตรนะอย่างญี่ปุ่นเกาหลีใต้นะครับแล้วก็หลายชาติในยุโรปแล้วก็ทางฝากฝั่งนะครับของทางด้าน ตะวันออกนะครับอย่างจีนรัสเซียนะครับแต่ดูเหมือนว่านะมีชาติหนึ่งเนี่ยที่ไม่พอใจนะครับ กับถ้อยแถลงการร่วมนะครับนั่นก็คือยูเครนนะครับว่าผู้ช่วยของวโลดิเมียร์เซเลนสกี้นะครับประธานาธิบดียูเครนเนี่ย ที่ชื่อว่ามิคไคโลโปโดยากเนี่ยนะครับแกก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์นะ ว่าสองชาติเนี่ยนะครับคือจีนและอินเดียเนี่ยมีศักยภาพทางสติปัญญานะอ่อนแอนะครับ โดยเขาก็มองว่า ไม่วิเคราะห์นะถึงเหตุการณ์สถานการณ์นะความเป็นไปของสงครามยูเครนนั่นเองนะครับเขาได้มองว่า สองชาตินี้ไม่มีศักยภาพทางสติปัญญานะที่ดีพออ่ะพูดง่ายๆอ่อนแอ แต่พูดภาษาหนึ่งแล้ว IQ ต่ำก็ได้นะครับในภาษาข่าวที่เขาออกมานะครับอันนี้ผมก็แปล ตามมาจากข่าวต่างประเทศเลยนะครับ เสร็จแล้วเขาก็พูดถึงว่าอินเดียเนี่ยโอ้โหก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนะส่งยานอวกาศไปดวงจันทร์เอายานอวกาศนะลงบนดวงจันทร์ได้นะครับแต่ว่า วิเคราะห์สิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่เป็นนะครับ และยิ่งถ้าเกิดนะมีการไปพูดถึง นะครับ ทางจีนแล้วก็อินเดียก็โต้ตอบนะกับการกล่าวของผู้ช่วยของเซเลนสกี้นี่แหละ นะครับก็เขาก็โยนกลับไปว่าเนี่ยก็เพราะว่ามาจากโฆษณาชวนเชื่อของรัสเซียนั่นเองนะที่ทำให้ สองชาตินี้นะเหมือนกับหลงเชื่อไปนะเพราะรัสเซียสามารถที่จะแบ่งแยกผู้ฟังสามารถที่จะบิดเบือนข้อมูลอะไรต่างๆเอาพูดง่ายๆก็คือเขากำลังจะบอกว่าจีนกับรัสเซียเนี่ยไม่มีวิจารณญาณนั่นเองนะคนจีนคนรัสเซียเนี่ยนะขาด นะศักยภาพทางสติปัญญานะครับซึ่งแน่นอนครับมันก็สร้างความไม่พอใจสินะให้อินเดียกับ จีนนะครับ แต่เขาก็โยนไปนะโยนไปว่าเพราะว่ารัสเซียไงนะรัสเซียเนี่ยเป็นคนที่ พูดภาษาง่ายๆคือบิดเบือนข้อมูลนะปั่นนะไอความจริงทั้งหลายอ่ะนะบิดเบือนไปก็สร้างความแตกแยกอะไรประมาณนี้นะครับ ผมก็เลยลองทำแบบสำรวจดูนะ ในช่องผมนะเอ๊ะ เราเชื่อไหมนะว่า อินเดียเนี่ยนะครับมีนะสติปัญญานะที่อ่อนแอจริงหรือเปล่าหรือ IQ ต่ำนะครับ ผมได้ลองสอบถามในช่องผมเนี่ยแหละครับว่าจากนโยบายต่างประเทศของอินเดียนะที่วางสถานะความเป็นกลางและสมดุลในเหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆของโลกเนี่ยท่านประเมินผลงานและให้คะแนนรัฐบาลอินเดียในช่วงเวลานี้นะครับอยู่ระดับใด 1-5 คะแนน 1 นี่คือต่ำสุดนะครับ 5 นี่ก็คือสูงสุด ก็เสียงส่วนใหญ่ที่โหวตกันเนี่ยนะครับก็ 3 คะแนน 4 คะแนน 5 คะแนน ผมเชื่อว่านี่คือการสอบผ่านนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ประมาณ 79% น่ะให้ 3 4 5 คะแนนรวมกันเนี่ย ก็แปลว่าเราก็ไม่ได้มองนะว่าอินเดียมี IQ ต่ำหรือว่ามีศักยภาพนะครับทางสติปัญญาที่อ่อนแอเนี่ยนะครับนะตามที่เขากล่าวมานะครับ แต่ว่าในทางตรงกันข้ามนะครับจะเห็นว่านะชาวอินเดียจำนวนมากเลยนะประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจนะครับอยู่ในการสร้างประดิษฐ์นะนวัตกรรมทางเทคโนโลยีนะครับทำงานอยู่ในองค์การระดับสูงนะครับก็มีผู้ที่ประสบความสำเร็จเป็นมหาเศรษฐีติดอันดับโลกนะก็มีไม่น้อยนะครับเพราะฉะนั้นคำพูด แบบทำนองนี้นะครับจากยูเครนจึงมองว่าน่าจะเป็นการดูถูกนะหรือว่ามองว่าโปรทางตะวันตกอ่ะนะที่มีความคิดลึกซึ้งแต่มาดูถูกทางตะวันออกเสียมากกว่านะครับก็ลองฟังพิจารณาก่อนค่อยเชื่อนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ